ไปไม่ได้ค่ะ
โทษนะครับที่นี่ห้องพักแพทย์ ห้ามบุคคลภายนอกเข้า กรุณาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
พอดีฉันมีธุระด่วนกับคุณหมอพระพายพัฒน์นะคะ ยากันแท้งที่เธอทำหล่นไว้ไง ในฐานะคนที่ใช้ผัวร่วมกันอย่างฉันเห็นเข้า ก็เลยต้องเอามาส่งคืนให้ทำไมล่ะ โรงพยาบาลที่นี่มันไม่ดีพอหรอ ถึงต้องถอไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลอื่น <laughs> ลืมไป ว่าบังเอิญท้องกับผัวคนอื่น ก็เลยไม่อยากให้ใครรู้ ไรอย่างอาย แย่งผัวคนอื่นแล้วจงใจปล่อยให้ตัวเองท้อง คิดจะเอาลูกมาหมกมัดกับดินไว้ละสิ ฉันไม่มีวันยอมให้เธอทำแบบนั้นหรอก แต่ประจานให้อายไปกว่านี้อีกนะ แล้วไอ้ลูกที่อยู่ในท้องแก ยังไงฉันก็ไม่มีวันยอมให้มันคลอดออกมาครบ32หรอก แกมันหน้าด้าน คิดเหรอว่าจะแย่งดินไปจากฉันได้อะฮะ
มาเอาผู้หญิงคนนี้ออกไปแล้ว
หยุดตรงนี้นะครับ
ปล่อยครับ
ปล่อย
เอาออกไปเลย
ฉันบอกให้ปล่อย
ห้ามพาเขาไปอีก
แกห้ามมายุ่งกับดินเลยนะ ปล่อย
อะไรที่มันเกิดขึ้นในนี้ ให้มันอยู่แต่ในนี้ เข้าใจไหม โอเคไหมอะไม่เป็นไรนะ ฮะ
หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ไหวก็ไหว แต่ถ้าไม่ไหวยังไงต้องบอกฉันนะ เพราะเราสองคนเป็นเพื่อนกัน
ขอบคุณนะปวิน ขอฉันอยู่คนเดียวนะ
รักแค่ ไหนฉันก็ต้องยอมปล่อยมือ